เพชรอินไพรสวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรดาสนชัยไพศาลค่ะ พบกันทาง YouTube ในช่องของเพชรอินไพรค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องของปราณกับเดินทางเข้าสู่ร่างกายภายในของเราจากท่านที่ผู้สอบถามเข้ามาให้ความสนใจในเรื่องของปราณจักระโยคะนะคะ อยากจะให้จบคลิปในการ เดินจักระนะคะในคลิปเดียวกัน ซึ่งระยะเวลา 3-5 นาทีนี้อาจจะนะคะเร็วนะคะ แต่ขอสรุปนะคะว่านะคะในม้วนเดียวนะตามที่ท่านอยากจะรู้ว่าจะเดินปราณและจักระของเราให้ ไปได้ในคลิปนี้ในวิดีโอนี้นะคะเพื่อฐานแห่งความเข้าใจศึกษาต่อเนื่องต่อไปได้ค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยการเดินปราณของเรานี่แหละค่ะปราณคือลมหายใจนะคะสำหรับตัวดิฉันเองแล้วนะคะ หลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะก็จะเดินจักระเปิดจักระเดินจักระของตัวเองนะคะ นั่นก็คือจะบอกตัวเองอยู่แล้วว่าหลังจากสวดมนต์ไหว้พระภาวนานะคะ ก็จับที่หัวใจตัวเองอยู่เสมอว่าลูกขอถือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแม้ครั้งที่2และครั้งที่3นะคะ ซึ่งตัวเองขออยู่ให้ท่านเป็นสรณะกับตนเองอยู่แล้ว เพื่อเดินตามทางของพระองค์ท่านนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะให้นึกถึงว่าปราณของเรานะคะพลังแห่งดินพลังแห่งธาตุดินนะคะเป็นธาตุแรกของเรากุณดารินีนะคะ ซึ่งพระมารดาจุดกำเนิดของเราอยู่ต่ำสุดนะคะ และก็ปราณก็อยู่ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันในการดึงขึ้นมาหาตัวเราเอง จากการที่เราสูดลมหายใจแล้วก็ให้สูดลมหายใจเข้ามาปั้งลงไปถึงจุดต่ำสุดของเรา และให้เป็นพลังตรงนั้นปราณของเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพลังปราณของเรานะคะ จะมีฝั่งขวาเป็นร้อนฝั่งซ้ายคือเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายของเรารักษาสมดุลและปรับสมดุลด้วยตัวของเราเองนะคะจักระอยู่ตรงกลางเมื่อปราณเดินขึ้นมาปั๊บจุดเชื่อมของปราณนะคะ จุดเชื่อมของปราณนะคะ จะเป็นจุดที่1เมื่อเดินขึ้นมาปั๊บมาขดกันตรงนี้เชื่อมตรงนี้ก็จะเป็น จักระที่1จักระที่1นั้นเป็นธาตุแห่งดินนะคะสีของจักระหรืออัญมณีเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งเทพเทวดาที่ปกปักรักษาก็คือองค์พระพรหมนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศวรเมื่อเรากราบสักการะบูชาให้นึกถึงอัญมณีสีแดงแล้วให้ดูดธาตุสีแดงจากพลังดินขึ้นมาให้มากที่สุดมากที่สุด เพราะเป็นพลังเริ่มต้นของชีวิตของเรา เมื่อให้มากที่สุดแล้วกำหนดในการหมุนให้เห็นเป็นจักรนะคะการหมุนและเป็นดอกบัวนะคะ คือการตื่นรู้นะคะ เรารู้แล้วว่าตัวเรามีพลังนะคะ อย่าไปนึกถึงอะไร สิ่งที่อนาคตยังมาไม่ถึงปลดล็อกเลยค่ะ อย่าให้อะไรมาอยู่กับตัวเราอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในการรู้พลังแห่งตนนะคะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ขอไปเร็วนะคะ เมื่อตรงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วปราณก็เดินขึ้นมาอีกนะคะเดินขึ้น มา ตัดกันตรงนี้จักระจุดที่2ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ในข้อที่2คือกระดูกข้อสุดท้ายนะคะจักระที่1ก็ตรงฟรีเย็บนะคะ ข้อที่2คือกระดูกสันหลังข้อสุดท้าย นั่นคือเป็นธาตุน้ำองค์พระนารายณ์เป็นเทพเทวดาที่ปกปักรักษาระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็อัญมณีสีส้มนะคะให้นึกถึงอัญมณีสีส้มนะคะ เปล่งแสงเปล่งประกายนะคะ ซึ่ง ทอแสงออกมาสู่ร่างกายของเรานะคะแล้วก็กำหนดจิตให้หมุนนะคะอย่าไปนึกถึงอดีตมันผ่านมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ให้รู้ว่าปัจจุบันที่เราทำคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะทำที่ถึงที่สุดในหน้าที่ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องมั่นใจในตัวเราเองว่าเราดูแลตัวของเราเองนะคะเมื่อจักระจุดที่2เดินแล้วนะคะเป็นธาตุน้ำน้ำอันบริสุทธิ์ชำระล้างนะคะในส่วนของตำแหน่งของจักระที่2นะคะแล้วก็เดินไปขึ้นมา ประสานกันอีกจักระที่3นะคะเมื่อปราณมาขมวดประสานกันจักระที่3เป็นธาตุแห่งไฟเทพยดาที่ปกปักรักษาคือ1ปางขององค์พระศิวะนั่นคือพระไพรวะเป็นธาตุแห่งไฟนะคะร้อนแรงไฟนะคะเผาไหม้สิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรากำหนดจิตไปตรงนั้นอัญมณีสีเหลืองธาตุไฟนะคะให้เห็นอัญมณีสีเหลืองเปล่งประกายแล้วก็หมุนค่ะหมุนขวานะคะหมุนขวาตำแหน่งตรงนั้นนะคะก็ชำระล้างในสิ่งที่ไม่ใช่หรือโรคภัยไข้เจ็บณตำแหน่งของจุดจักระนั้นได้เลยนะคะเราเห็นในการเดินหมุนนะคะเมื่อหมุนขึ้นมาปั๊บธาตุแห่งไฟตรงนี้จะเป็นจุดตรงกลางของเรานะคะตรงสะดือเหนือสะดือขึ้นมาใต้ลิ้นปี่ด้านหลังจะอยู่แนวของกระดูกสันหลังนะคะในตำแหน่งตรงช่องท้องของเรานะคะเมื่อหมุนเดินขึ้นมาแล้วก็จะเห็นปราณขนานขึ้นมานะคะมาขมวดกันอีกในจักระจุดที่4นะคะจักระจุดที่4นั่นก็เป็นธาตุแห่งลมนะคะดินไฟน้ำดินน้ำไฟลมนะคะลมนะคะจักระที่4เป็นตำแหน่งตรงกลางนะคะข้างล่างคือ3จักระข้างบนคืออีก3จักระจักระที่4พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่เทพยดาคือเทพเจ้าแห่งความรักนะคะ วิชารานะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะให้นึกถึงแผ่พลังไปยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะเป็นตัวเชื่อมเบื้องบนด้วยนั่นคือธาตุแห่งหัวใจธาตุตรงกลางของเราถ้าหัวใจคุณยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะคะยิ่งแผ่ไพศาลได้มากเท่านั้นอยู่ที่ตัวของเรากำหนดนะคะปล่อยวางทุกสิ่งอย่างนะคะ ตัวที่มาปลดมาล็อกนั่นก็คือความเศร้าโศกเสียใจนะคะในเรื่องของความรักนะคะต่างๆเพราะฉะนั้นปล่อยวางปลดล็อกเพื่อให้หัวใจของเราไม่ได้อยู่ในกล่องของใครหัวใจที่ยิ่งใหญ่ต้องปล่อยเปิดนะคะเมื่อหมุนเป็นอัญมณีสีเขียวนะคะสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ความรักยิ่งใหญ่แผ่ไพศาลอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ปราณของเรานำทางกับจักระเดินไปพร้อมกันมาประสานงานกันอีกมาสวดกันอีกนะคะในจุดที่5นะคะจุดเชื่อมของปราณนั่นคือ จุดจักระพลังแห่งเสียงนะคะเสียงแห่งคุณงามความดีเทพยดาที่ปกปักรักษาคือตรีมูรติองค์ นะคะตรีมูรตินั่นคือ องค์ศิวะองค์วิษณุและก็องค์ของพระพรหมนะคะเพราะฉะนั้นสีคือสีฟ้านะคะเปล่งประกายเป็นสีฟ้าเบาเห็นความสว่างไสวแสงแห่งเสียงด้วยความสว่างไสวเราก็นะคะหมุน นะคะเห็นถึง จักระที่เป็นดอกบัวนะคะหมุนรอบนะคะขึ้นมานะคะหลังจากนั้นนะคะตำแหน่งของกระดูกข้อสุดท้ายนะคะซึ่งจักระนะคะจักระที่1ไม่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังจักระที่2 3 4และ5เกี่ยวกับกระดูกสันหลังซึ่งถือได้ว่าเป็นไม้เท้าพรหมันหรือพลังแห่งองค์ศิวะนะคะเพราะฉะนั้นจักระที่5นะคะจะเชื่อมไปยังจักระที่6จักระที่6นะคะ ตรงตาที่3ตำแหน่งตรงนี้ลึกเข้าไปอีกนะคะอยู่ส่วนกลางของศีรษะของเรานะคะซึ่งเป็นจงกลางถ้าเกิดเราชี้มาจากข้างบนจุดตัดตรงนั้นเป็นจักระที่6นะคะจักระที่6ถูกบล็อกไว้ด้วยนะคะการเห็นผิดเป็นถูกค่ะเราต้องมองแต่สิ่งที่ดีงามและถูกต้องเทพยดาที่ปกปักรักษานะคะคือองค์พระศิวะและก็องค์พระแม่ปวารตีหรือพระแม่อุมาเทวีอัฏฐนารีศวรนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ดึงเปิดหมุนอยู่ตรงนี้เมื่อพลังแห่งตรงนี้หมุนจะตรงดิ่งเข้าไปถึงจากที่จักระที่6นะคะเมื่อหมุนเดินนะคะให้พลังนิ่งอยู่กับตัวเองยิ่งมากเท่าไหร่ท่านจะสัมผัสได้ด้วยตัวของท่านเองนะคะจักระของเราหมุนพร้อมส่งตรงนะคะสีตรงนี้นะคะบางสูตรบอกว่าเป็นสีน้ำเงินสำหรับดิฉันเห็นเป็นแสงสีม่วงค่ะนะคะเมื่อเป็นสีม่วงอยู่ตรงนี้นะคะพุ่งไปข้างบนแล้วก็เป็น องค์นะคะมงกุฎจักระ นะคะองค์พระศิวะเป็นเทพยดาผู้ดูแลปกปักรักษาจักระที่7นั่นคือเป็นดอกบัว 7,000 กลีบบูชานะคะสิ่งดีงามนะเพราะฉะนั้นร่างกายของเราค่ะเป็นประตูเชื่อมทุกสิ่งอย่างหากเพียงแค่ท่านรู้ว่าท่านมีพลังแห่งตนนะคะดิฉันพูดเร็วมากสำหรับคลิปนี้เพราะท่านอยากจะให้รู้ว่ามันเชื่อมโยงอย่างไรสิ่งที่เชื่อมโยงคือใจของเราดังนั้นนะคะเอาใจของเราอยู่กับจุดจักระของเราท่านสามารถเชื่อมโยงจักระได้สำหรับนะคะในคลิปสั้นๆนะคะเลยเวลามาพอสมควรขอบคุณ YouTube ที่ให้เวลากับเพชรอินไพรก็ขอให้ทุกท่านประสบพบแต่ความโชคดีดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากที่สุดไม่มีใครรักเราเท่าตัวของเราเองนะคะสุขสงบไม่ตัดสินใครค่ะพบกันในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขสงบไม่ตัดสินใครโชคดีและสวัสดีค่ะ